นั่น <laughs> สวัสดีแม่ที่ดารัตครับวันนี้ครับสวัสดีครับ <laughs> น้องก็ไม่ยอมพี่ก็ไม่ยอม ไม่มีใครยอมใครครับ นี่ไงครับนี่ไง สตางค์ทำอะไร ดึงขา ดึงขา ดึงขาแน่ อย่าไปจับ <laughs> สวัสดีครับทุกท่านกันนะครับ อ้าว กุ๊กกิ๊ก ดึงขาตัดกำลังนะครับวันนี้ครับ นี่ เดี๋ยวจุนมั่งเดี๋ยวจุนมั่งว่างั้น เดี๋ยวจุนมั่งเดี๋ยวรอจุนก่อน เดี๋ยว นี่ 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 บิน ตั้ง